มีสติกเกอร์ของ Glue Inspection แล้ว ซึ่งผ่านการตรวจจากบริษัท Glue Inspection ถึง 344 จุดเลย แต่ถ้าเกิดพื้นที่ไม่พอหนูพับเบาะเป็นตัวอย่างให้แบบนี้ ก็คือเพิ่มพื้นที่ในการจุของให้แบบจุกๆเลยค่ะ ภายในคันนี้สี two-tone ค่ะพี่ๆ จะเป็นสีดำสลับกับสีครีม ผ่อนสบายกระเป๋าด้วยค่ะพี่ๆ คันนี้เนี่ยผ่อนตลอดสัญญาอยู่ที่ 5,500 บาทเท่านั้น อยากได้รถเล็กประหยัดน้ำมัน แต่ว่าประสบปัญหาที่เก็บของไม่เพียงพอไหมคะ วันนี้เนี่ยหนูก็เลยจัดมาให้ค่ะ เป็นรถ 5 ประตูที่ฟังก์ชันของเขาเนี่ยคล้ายๆกับ Nissan Almera เลยด้วย แต่ว่าเขาเพิ่มห้องจุของมาให้แบบจุใจเลยค่ะ นั่นก็คือเจ้า Nissan Note คันนี้นะคะ เป็นตัว V ปี 2018 ที่เครื่องของเขาเนี่ยเป็นเครื่อง 1.2 ค่ะพี่ๆ บอกเลยนะคะว่าอัตราการสิ้นเปลืองของเขาเนี่ยจะอยู่ที่ 21 กิโลต่อลิตรเท่านั้นค่ะ ประหยัดน้ำมันมากๆเลยนะคะ ถือว่าตอบโจทย์การใช้งานในช่วงนี้ด้วย ช่วงที่น้ำมันแพงแบบนี้นะคะ หนูแนะนำเป็นเจ้าคันนี้เลยจริงๆค่ะ ใครที่ชอบอัลเมร่านะคะ ลองมาดูน้องโน้ตกันก่อน เพราะว่าไม่ว่าจะเป็นรูปทรงดีไซน์และช่วงล่างของเขาเนี่ย ถือว่าถอดแบบพี่อัลเมร่าของเขามาเลยค่ะ มาทำความรู้จักกับคันนี้กันก่อนนะคะ ด้านหน้ากระจังหน้าตัว V โครเมียมแบบนี้ตัดกับสีดำมาพร้อมกับโคมไฟคู่หน้าเป็นไฟโปรเจคเตอร์ค่ะพี่ๆ โคมไฟใสกริบเลยค่ะ ในส่วนของล้อนะคะ ก็จะเป็นล้อแม็กขนาด 15 นิ้วมาพร้อมกับยางปีใหม่ พร้อมใช้งานได้ถึง 2-3 ปีเลยแล้วก็ตรงนี้นะคะ คันนี้เนี่ยมีสติกเกอร์ของ Glue Inspection แล้ว ซึ่งผ่านการตรวจจากบริษัท Glue Inspection ถึง 344 จุดเลย แล้วก็ด้านข้างนะคะ ก็จะติดกันสาดเดิมจากศูนย์มาให้เรียบร้อยแล้ว มือจับเป็นโครเมียมค่ะ แล้วก็มีชุดแต่งของศูนย์มาให้นะคะ กันรอยขีดข่วนด้วยค่ะ กระจกมองข้างของเรานะคะ พี่ๆติดไฟเลี้ยวมาให้ทุกคันค่ะ ออกรถกับเราแถมไฟเลี้ยวให้ทุกคันเลยนะคะ มาดูกันต่อในส่วนของด้านหลังกันบ้าง นี่ไฮไลท์อยู่ตรงนี้ค่ะ โอ้โห คันนี้เนี่ยจุของได้แบบจุใจเลยนะคะ พี่ๆท่านใดที่ทำมาค้าขายเกี่ยวกับค้าขายออนไลน์เนี่ยน่าจะชอบคันนี้เลย แต่ถ้าเกิดพื้นที่ไม่พอหนูพับเบาะเป็นตัวอย่างให้แบบนี้ ก็คือเพิ่มพื้นที่ในการจุของให้แบบจุกๆเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปดูข้างในกันบ้างค่ะ คันนี้นะคะ พี่ๆท่านใดที่อยากออกรถกับเราเนี่ยสามารถออกได้ทุกอาชีพเลยด้วยมาดูภายในกันบ้าง ภายในคันนี้สี two-tone ค่ะพี่ๆจะเป็นสีดำสลับกับสีครีม เบาะของเขาจะเป็นเบาะผ้าค่ะ แล้วก็เป็นสีดำสลับกับสีครีม แล้วก็มีแซมๆเป็นลวดลายตารางแบบนี้นะคะ สวยๆสภาพเบาะใหม่ๆกริบเลยค่ะ ระบบความบันเทิงเขามีมาให้ครบเช่นเดียวกันเลยนะคะ แล้วก็แอร์เนี่ยจะเป็นแบบ manual เกียร์เป็นเกียร์อัตโนมัติแล้วค่ะพี่ๆคันนี้เนี่ยบอกเลยค่ะว่าพี่ๆท่านใดที่ทำมาค้าขายออนไลน์แล้วอยากได้รถเอาไว้จุของส่งของเดินทางในตัวเมือง ตอบโจทย์แน่นอนค่ะ เพราะว่าน้องเนี่ยทั้งประหยัดน้ำมันแล้วก็ผ่อนสบายกระเป๋าด้วยค่ะพี่ๆคันนี้เนี่ยผ่อนตลอดสัญญาอยู่ที่ 5,500 บาทเท่านั้น และราคาของเขานะคะจะอยู่ที่ 329,000 บาทค่ะ พี่ๆท่านใดที่สนใจทักมาได้เลยนะคะ ที่เพจบอยรถบ้านของเรา แล้วก็ท่านใดนะคะ ที่อยากจะมาดูรถกับเรานะคะ เดินทางมาได้เลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นที่สำนักงานใหญ่เพชรบุรี ชะอำหัวหินหรือราชบุรีนะคะ เรามีพี่ๆคอย standby ต้อนรับพี่ๆทุกท่านอยู่เสมอค่ะสำหรับวันนี้นะคะ หนูและเจ้า Nissan Note คันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ
บอยรถบ้าน การันตีคุณภาพด้วย Cool Inspection บริษัทตรวจสภาพรถยนต์ชั้นนำจากประเทศญี่ปุ่น ตรวจละเอียดสูงสุด 344 จุด เพิ่มความมั่นใจรายงานผลเข้าใจง่าย